มา จวดจัด ขาสะดุ้งไหม รองรับปลาขึ้นว่าซั่นเพิ่นว่า
มันบ่แบนบานพูดบ่นี่
ปลาสิขึ้น
ยังสิบานพูดบ่
นี่หยัง มันบานเนี่ย
โดยช่างผู้ชำนาญการ
สิบสามศอก
เบาเบีย
เล็กศอกก็
สิบสามผมเทใส่สิบสาม
เบาเบีย มาตรฐาน
ได้หรือบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัดไว้ย่ำดึงขึ้นไปได้ยังมันหูตรงว่าแต่ว่าข้าขวานนี่
มาดีๆอย่ามันหลุดกับพ่อ ยามยกขึ้นห้าจะได้ปลาหาโลเลยโอ้ยหลุดเอ้ย จังเนี่ย
ยุงไหลลงมาทับคอคนละที
<laughs>
มันเปลี่ยนศาสตร์ด้วยเนาะแนว
พื้นที่ยังบ่ กำลังสิค่ำครับ กำลังจะพบค่ำ พื้นที่เห็นบ่ นี่คือแพผม บรรยากาศดีๆปลาดีก็จะมานอนอยู่นี่แหละครับนอนตกอยู่นี่แหละนอนยกนี่แหละ
นี่ไหนเงาหุ่นวะ แต่สะดุ้งมากข่อยกลางมึงกันหนังผิด
นี่ดิมาเอาผ้าเดียมา นี่แต่ว่าสิได้กลางบ่ว่าจะกลางเบิ่ง
เอาลงอีกแง่ไปไปจับถึง
ฮะ วะ จับไปไหนจับปาน
พ่วงขาหุ่น ท่านได้เอาเสียกมัดไหนอยู่เอาลงอีกหน่อยๆ พ่อแล้วสำนี เอาไม่ตัวเอาก็ได้มาสะดุ้งมา
บรรยากาศ
ค่ะ
ของขาบนเตี้ยอันซึ่ง
ว่าอยู่นี่แล้ว
ดึงเชือกขาขึ้นไปแม่นแม่ปล่อยมาเนี่ย
ดึงเสียขาคือผมมันเสีย แต่ว่าพัฒนามัดขา ไว้ไม่นั่งมาก
ดึงมันหลอดขึ้นไปทาง ดึงมันหลอดขึ้นไปทางพุ่น เออ มันมันใหญ่กว่าเก่าติ
การรถจับขามึงอย่าละขาได้ก้อนก้อนขาได้รถน้ำนี่ดอก
จวดจัดครับคุณกำลังเฮ็ดอยู่ โดย ช่างเบียร์ครับช่างเบียร์เบ้าเบียร์ บรรยากาศ ช่วงนี้บ่ค่อยมีคนมาหรอกครับ จะว่ามันบ่ถึกปลา แต่ว่าว่านเพิ่นก็ได้หลายอยู่เดะ
เฮ้ย
ว่านหรือมื้อก่อนเพิ่นได้
มีวันได้ปลาตองกายไง
อืม
ที่นี่มันบ่ถือกับปลาตองกายมันเนาะ
เดี๋ยวจะเอาเหยาะลงอยู่
เออแต่ก็ย่อลงไปอีกขึ้นแล้ว
สิหา
แต่ว่าน้ำแดง
โพ่นควายอยู่เฮียนนะโคบัส
มัน
กกควาย
เนาะ
นี่แล้วต้น
นี่ตามมันลงรถกกควายนี่
กกเฮียนกูก็มีอยู่กกควาย
เอา
สิแก้วมาลงอยู่กกกอไผ่
กกควาย
สักลักดีๆซะแล้ว มันสิบ่ของสะดุ้งเราบ่ยามนั้น
ทักตั้งแต่พี่เดียว พี่เดียวเทียเทียทั้งใจพี่เดียว หาเทียหน้ามันมาจังสิบ่ได้ไหลลงมากกสนุกเนาะ
ถ้ามีจั่งเหยาะก็ดีเดะปลามันอยู่ในหั้นมันก็ออกมา มาตรฐานครับ วิถี ธรรมชาติวิถีบ้านๆครับหาอยู่หากินตามธรรมชาติครับ คนหาปูหาปลา หาปลาเฮ็ดไปเฮ็ดหาไป ใครก็อยู่ซื่อๆ
แล้วเราบ่ฮู้สิดึงขึ้นได้นี่ ยังหูเดียวบ่
ในราคาหนึ่ง
ยังหูเดียวบ่
เออ
ใส่อันเบิ้งกูจะไปสักทาง เอาเอาไปสักทางไปไปมา
โอ้
ไปมา
ปล่อยมานะขาสะดุ้งน้ำเจ้าปล่อยมาข่อยจับออก
มันมันสิปล่อยไป เอาเอาเสียกเอาเอาเสียกนี่ดึงเสียกไปเอาไปเด้อ
เดี๋ยว
เอาเสียกมาขาดเด้อเอา หัด
เดี๋ยวนะ
จับเหลืออย่างจับถึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูย้อนไปใช้มือมึงตียับไปถึงไก่กันนั้นไม่ถึงดอก
มึงกันนะ
เอาละ เอาไม้พายวางไว้ต่ำแล้วมาเนี่ยไม้พายวางไม้พายวางไว้
เอา
ตีมือไว้ไว้ยก
เอามาโยนมา โอ้สะดุ้งด่างไงอยู่ตัวนี้
ถึงก้อนขาเน่าขาหนึ่งขาสุดท้ายพอไป เอาชุดไปหมด ไม่เยี่ยม ดึงเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จังปัดมันตัดออกเอา อืม ไม่หน่อย แหวปักลงไปสุดแล้วกัน อัน ว่างเอาเสียบผูขาทั้งบุญว่า ผูขาทั้งนั้น เสียบผูขามาคู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียบแค่เขียว
ว่างลงไปสะดุ้งเจ้าว่างลงไปกันนะ ไอ้คอยเอาเลี้ยพานออกไปกันนะเป็นไงขา ขาสูงมันยาวกว่าสุด
เอาขาสูงคู่หนาดินี่เห็นไหมวะ ที่คู่หนาคู่หลังเรียกถึงบอกมึง
เดี๋ยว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 
ที่คู่หลังขางที่คู่หนา
เตี้ยกันขานี่บ่จองมานี่บ่
มัดแล้วใช่ละมึงเอาไปใส่สุด
เอ้า เจ้าเจ้าแล้ว
เอาปูปูมึงเกิดสนมึงกับให้มึงกระดิ่ง เอาเสียกขึ้นมาอันเอาเสียกเขียวในหัน ในเดียที่เดีย ตัดเอาเสียกตรงขามัน มันมีอยู่แต่เก่ามันบ่แม่นหมองแก้วอ่ะบ่แม่นบ่
มีอยู่เด้แต่ว่ามันคือสิบ่เห็นหู
ฮะ มันต้องมัดกับมันนี่ดิ